มาทำความรู้จักกับแขกผู้มาเยือนจากสุดขอบระบบสุริยะที่ชื่อว่าดาวหางกันครับ ดาวหางคือวัตถุขนาดใหญ่ทางดาราศาสตร์ชนิดหนึ่ง มีส่วนประกอบเป็นน้ำแข็งและฝุ่นที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ วัตถุพวกนี้เมื่อมองจากท้องฟ้าจะมีลักษณะเป็นหางยาวและพลิ้วไหวสวยงาม โดยเป็นส่วนที่เหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อน ดาวหางถูกพบเป็นส่วนใหญ่ที่ระบบสุริยะ โดยมีแหล่งกำเนิดจากสองแหล่งหลักได้แก่ แถบไคเปอร์ เป็นบริเวณที่อยู่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไป เรียกดาวหางที่พบบริเวณนี้ว่า ดาวหางคาบสั้น โดยใช้เวลาน้อยกว่า 200 ปี ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ เมฆออด เป็นบริเวณทรงกลมที่ห่อหุ้มระบบสุริยะอยู่ไกลออกไปมาก เรียกดาวหางที่พบบริเวณนี้ว่า ดาวหางคาบยาว เนื่องจากใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์นานกว่ามาก อาจจะใช้เวลาหลายพันปีหรือมากกว่านั้น แรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์หรือดวงดาวต่างๆ สามารถดึงดูดดาวหางจากที่ที่มันอยู่ได้ในแถบไคเปอร์หรือเมฆออด เมื่อดาวหางถูกดึงเข้าหาดวงอาทิตย์เร็วขึ้นเรื่อยๆ มันจะหมุนวนไปด้านหลังดวงอาทิตย์ แล้วจึงกลับมายังจุดที่มันมา ดาวหางบางดวงพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์และอาจไม่ได้เห็นมันอีก ไม่ว่าจะกำลังโคจรมาหรือกำลังโคจรไป เราสามารถที่จะเห็นดาวหางบนท้องฟ้าได้เช่นกัน ดาวหางประกอบด้วยน้ำแข็ง ฝุ่น และแก๊ส ส่วนตรงกลางเป็นก้อนน้ำแข็ง เรียกว่านิวเคลียส เมื่อเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ความร้อนจะทำให้น้ำแข็งระเหิดเป็นแก๊ส ทำให้เกิดไอพ่นของแก๊สพุ่งออกมาจากนิวเคลียสพร้อมกับฝุ่น โดยแก๊สและฝุ่นเหล่านี้ก่อให้เกิดกลุ่มเมฆรอบนิวเคลียส เรียกสิ่งนี้ว่าโคม่า เมื่อฝุ่นและก๊าซเคลื่อนตัวออกจากนิวเคลียส แสงอาทิตย์และอนุภาคต่างๆ ที่มาจากดวงอาทิตย์ จะผลักฝุ่นและก๊าซเหล่านั้นให้เป็นหางที่สว่างซึ่งทอดยาวออกไป ดาวหางมีหางแยกกันสองหาง หางหนึ่งมีสีขาวและประกอบด้วยฝุ่น หางนี้ลากเส้นโค้งกว้างเล็กน้อยอยู่ด้านหลังดาวหาง เรียกหางนี้ว่า dust tail อีกหางหนึ่งมีสีน้ำเงิน ประกอบด้วยโมเลกุลก๊าซหรือไอออนที่มีประจุไฟฟ้า หางไอออนจะชี้ออกจากดวงอาทิตย์เสมอ เรียกหางนี้ว่า ion tail ผู้คนสนใจดาวหางมาเป็นเวลาหลายพันปี แต่เป็นไปได้ยากที่จะเห็นนิวเคลียสของดาวหางจากบนโลกได้ชัดเจน เนื่องจากถูกบดบังจากแก๊สและเมฆฝุ่นของโคม่า แต่อย่างไรก็ตามก็มียานอวกาศหลายลำได้มีโอกาสศึกษาดาวหางระยะใกล้ เช่น ภารกิจ Stardust ของ NASA ได้เก็บตัวอย่างจากดาวหางโวลทูและนำกลับมายังโลก นักวิทยาศาสตร์พบว่าอนุภาคเหล่านี้อุดมไปด้วยไฮโดรคาร์บอน ซึ่งเป็นสารเคมีที่เราถือว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต เพราะภารกิจในการสำรวจอวกาศ เราจึงได้รู้จักโครงสร้างของดาวหางมากขึ้น รวมถึงสารเคมีที่ถูกพบบริเวณดาวหาง และรอบๆดาวหาง เพียงแค่นี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการก่อตัวของระบบสุริยะมากขึ้นอีกด้วย